เรียนเรื่องการว่ายน้ำแบบพอมีคนจมในน้ำเราช่วยเขายังไง แล้วก็การที่เราช่วยตัวเองด้วย เราจะได้ไม่ต้อง ตายคู่กันนะครับ
คุณทราบหรือไม่ว่า ในช่วง 10 ปีที่ผ่านมา เรา ได้สูญเสียเด็กไทยจากการจมน้ำไปมากถึง 7,794 คน เฉลี่ยปีละ 779 คน หรือวันละ 2 คน แม้แต่สถานการณ์โควิด -19 ในช่วงปีที่ผ่านมา มีอัตราการจมน้ำเสียชีวิตในช่วงปิดเทอมฤดูร้อนสูงถึง 135 คน ซึ่งโดยปกติ ในช่วงปิดเทอมฤดูร้อน จะมีอัตราการเสียชีวิตเฉลี่ยอยู่ที่ 263 คน สมาคมกีฬากระดานโต้คลื่นแห่งประเทศไทย เราได้ตระหนักถึงปัญหาที่เกิดขึ้น ร่วมกับ สมาคมเพื่อช่วยชีวิตทางน้ำ จัดโครงการ Super Stoked Spreader โครงการระบาดความสุข เพื่อที่เด็กไทยจะได้มีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับอันตรายทางน้ำ การปฏิบัติตัวเบื้องต้นขณะเกิดเหตุ และการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำได้อย่างถูกต้อง เพื่อความปลอดภัยของตัวเอง และผู้ประสบภัยที่เขาไปช่วยเหลือ และให้ความรู้เกี่ยวกับอันตรายต่างๆในน้ำ อาทิเช่น สัตว์มีพิษ กระแสน้ำ เป็นต้น ส่งเสริมกีฬากระดานยืนพายที่มีความสนุก ปลอดภัย และได้ท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ เพื่อสร้างประสบการณ์และความสุขให้กับน้องๆที่ได้ร่วมโครงการ และกระดานยืนพาย ยังสามารถใช้เป็นเครื่องมือช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางน้ำได้อีกด้วย โครงการ Super Stoked Spreader โครงการระบาดความสุขครั้งที่ 1 ได้รับการสนับสนุนสถานที่จากโรงแรม เลอคอรัล บีช รีสอร์ท แอนด์ คาเฟ่
ทางโรงแรมเลอโคโรนะครับก็ยินดีสนับสนุนโครงการของสมาคมกระดานโต้คลื่นแห่งประเทศไทยนะครับในการนำเยาวชนมาเรียนรู้กีฬายืนพายนะครับครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับโดยทางโรงแรมมีทำเลที่เหมาะสมให้เยาวชนได้เรียนรู้กีฬายืนพายอย่างถูกวิธีโดยโค้ชทีมชาติระดับโลกนะครับนอกจากนั้นเรายังให้เยาวชนได้เรียนรู้การใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติว่าจะอนุรักษ์ธรรมชาติได้อย่างไรนะครับขอบคุณครับ
วันนี้เราเรียนรู้เรื่องอะไรบ้าง
Oh no.
จำได้เปล่า
Oh no. เรียนรู้เรื่องการ stand up paddle board ว่าแบบเลี้ยวยังไง พายยังไง อยู่บนบอร์ดยังไงอะครับ ล้มยังไงพอเราล้มเรียนเรื่องการว่ายน้ำพอมีคนจมในน้ำเราช่วยเขายังไง แล้วก็การที่เราช่วยตัวเองด้วย เราจะได้ไม่ต้องตายคู่กันนะครับ
ประทับใจตรงไหนมากที่สุดเลยวันนี้
ตอนที่ทุกคนได้ลงไปใน คลองแล้วก็ทำด้วยกัน สนุกมาก
สนุกมาก อยากมาอีกไหม แล้วจะไปชวนเพื่อนๆมาด้วยใช่ไหม น้องบิง ได้ความรู้ไปเนี่ย กลับไปในห้องเรียนเนี่ย ไปเจอเพื่อนๆเนี่ย จะไปเล่าให้เพื่อนฟังไหมคะ
ก็เล่าให้ฟังว่าทำอะไรบ้าง ทำอะไรได้บ้าง
แล้วก็ เรียน เรื่องเซิร์ฟสเก็ตการสเก็ตยังไงอะครับ
ดีไหมชอบไหม
ชอบครับ
มาอีกไหม ถ้าว่า สมาคมจัดอีกเนี่ยนโมจะเข้าร่วมอีกไหมครับ
เข้าร่วมครับ
Super Stay
Stoked Spreaders เรารักนายหลายถ้วย
Super Stroke Spreader.
Super Stoked Spreader บ๊ายบาย